ข่าวต่อไปนี้ต้องใช้คำว่านะฮะไม่ขี้เกียจไม่ยากจนฮะ
อา
มีนายตำรวจท่านหนึ่งฮะว่างเว้นจากการปฏิบัติหน้าที่แล้วคือหมายความว่าหน้าที่ก็ปฏิบัติไป
ค่ะ ทำงานเสร็จแล้วว่างั้น
พอมีช่วงเวลาว่างๆเนี่ยฮะหันมาทำอาชีพเสริมฮะด้วยการเลี้ยงหนู
อืม ค่ะ
ยังไงไม่รู้ฮะแต่รายได้เดือนหนึ่งนะเกือบครึ่งแสน
ไม่ใช่หนูแบบนี้
ไม่ใช่หนูแบบนี้ฮะหนูแบบนี้เสียเงินอย่างเดียวฮะไปดูกันหน่อยฮะนี่ฮะไปที่นี่เลยครับรู้จักกับนายตำรวจท่านนี้ฮะร้อยตำรวจตรีอาทิตย์บุญเมืองครับหรือว่าหมวดชัยฮะเป็นรองสวปสภ.เมืองบางขลังนะฮะอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับใช้เวลาว่างจากงานราชการครับก็ดัดแปลงพื้นที่บริเวณบ้านนะฮะเพาะเลี้ยงหนูพุกเผือกตาแดงนะฮะเขาบอกว่าหนูพุกเผือกตาแดงอ่ะเป็นสัตว์นำโชคหนุนดวงเสริมบารมี
หนูนัชยาอย่างเงี้ยไม่ใช่ นี่ตัวนี้
นี่ก็ขายอยู่ที่คู่ละ 2,000 บาทนะครับช่วงที่เป็นกระแสดังอ่ะเคยขายได้ราคาคู่ละหลักหมื่นบาทนะครับ
โอ้โฮ
ส่วนหนูพุกสีดำทั่วไปนะฮะก็ขายอยู่ที่คู่ละ 500 ถึง 600 บาทนะครับ
ค่ะ
นอกจากหนูพุกแล้วก็ยังมีอ้นนะฮะอ้นนี่จะน่ารักมากเลยฮะตัวมันโอ้โห
เนี่ยนะ
นี่ ตัวอ้นนะฮะ
โอ๊ยตายแล้วน่ารัก
ถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ขายคู่ละ 10,000 บาทตัวเล็กขายคู่ละ 4,000 บาทนะครับแล้วก็นอกจากนี้ฮะนอกจากเลี้ยงหนูแล้วเลี้ยงอ้นแล้วฮะพี่หมวดของเราฮะยังมีการขยายพันธุ์ต้นบอนสีบอนด่างส่งขายควบคู่กันไปด้วยนะครับทำให้แต่ละเดือนนี่ฮะมีรายได้เสริมมาใช้จ่ายในครอบครัวนะไม่ต่ำกว่า 30,000 ถึง 40,000 บาทบางเดือนก็โอ้โหทะลุ 50,000 ไปนะฮะ
ค่ะ
นี่เป็นอาชีพเสริมนะฮะใครอยากสนใจศึกษาอยากรู้วิธีฮะเลี้ยงหนูพุกเลี้ยงอ้นยังไงให้ได้รายได้ดีครับก็ติดต่อไปได้ครับที่พี่หมวดชัยฮะยินดีให้ความรู้นะฮะสร้างงานสร้างอาชีพนะครับโทรไปที่ 097 923 5220 นะเลี้ยงหนูแบบนี้มีตังค์อย่างแน่นอนนะแต่ถ้าทีมงานของเรานะเลี้ยงหนูแบบไหนไม่รู้นะฮะเสียเงินอย่างเดียวเงินช็อตด้วย
ค่ะ <laughs> อย่างนั้นไม่ดีนะคะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ